ค่ะมาถึงช่วงนี้ดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ
ครับ
เดินทางเยือนเยอรมนีค่ะเพื่อแนะนำประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกนะคะ เพื่อให้มองประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว และในการถ่ายทำภาพยนตร์ของโลกด้วยนะคะ ไปติดตามประมวลเหตุการณ์จากคุณพงษ์นิชกุลวรรณสุทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ
เข้าสู่วันที่ สอง แล้วนะครับสำหรับงาน ไอ ที บี Berlin สองพันยี่สิบห้า หรือว่า International Tourism Sport นะครับที่กรุงเบอร์ลิน เยอรมนีนะครับซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าร่วมงานด้วยนะครับพร้อมประกาศนะครับว่าจะผลักดันประเทศไทยเนี่ยเป็นปลายทางของการท่องเที่ยวโลกพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเยี่ยมชมคูหาประเทศไทยและพบปะกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่เข้าร่วมงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวระดับโลก International Tourism Sports หรือว่า ไอ ที บี Berlin สองพันยี่สิบห้า ที่ Berlin Expo Center City กรุงเบอร์ลินเยอรมนีนะครับพร้อมเดินทางเป็นประธานในงาน Amazing Thailand Networking Event ที่อาคาร City Cube Berlin นำเสนอศักยภาพประเทศไทยเป็นปลายทางการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับหรือว่า World Class Destination นั่นเองครับพร้อมประกาศเป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า ชูซอฟต์พาวเวอร์อัตลักษณ์ไทยใช้เสน่ห์ไทยดึงดูดใจทั่วโลกและพร้อมที่จะผลักดันประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคและมุ่งที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวหลากหลายมาตรการนะครับเช่นการยกเว้นวีซ่าให้กับผู้เดินทางจาก เก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลกมาตรการ e-visa รวมถึงระบบตมหกนะครับที่จะนำมาใช้ออนไลน์เร็วๆนี้ครับ นอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรีตั้งเป้าดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศ สามสิบเก้า ล้านคนหวังสร้างรายได้การท่องเที่ยว สามจุดห้า ล้านล้านบาทและนอกจากการเป็นปลายทางของการท่องเที่ยวแล้วยังส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายในการทำซีรีส์ถ่ายทำภาพยนตร์ทั่วโลกซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับมีผู้ผลิตจำนวน สี่ร้อย เรื่องใช้ไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำสร้างรายได้กว่า หกพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท หนึ่งในนั้นมีซีรีส์และภาพยนตร์ดังของอเมริกาเช่น The White Lotus Season สาม และ Jurassic World นะครับ อีกทั้งยังมุ่งผลักดันประเทศไทยสู่การเป็น Wellness and Medical Hub เพราะการท่องเที่ยวทางด้านการรักษาสุขภาพและ Wellness ของประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ นายกยังเผยอีกนะครับว่างาน ไอ ที บี Berlin สองพันยี่สิบห้า นี้ยังถือเป็นครั้งแรกที่มีการชูเมืองน่าเที่ยว สิบแปด จังหวัดศักยภาพสู่เวทีการเสนอขายระดับโลกนะครับส่งเสริมการกระตุ้นการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีทั้งเทศกาลสำคัญของไทยเช่นมหาสงกรานต์ไพรมันนะครับรวมถึงการเป็นเจ้าภาพงานสำคัญระดับโลกที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ทั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกและซีเกม สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับยังเน้นย้ำในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะฮะในปีนี้เนี่ยเข้ามาตามเป้าครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่กรุงเบอร์ลินเยอรมนีครับ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด